ตอนนี้ผมอยู่ที่เขื่อนรัชภา รัชประภา
อำเภอบ้านตะขุนลูก อำเภอ
1 2 3 ไม่ทันแล้วไหนอ่ะ 1 2 3
ค่ะ ขยับ ด้านหน้าได้อีกด้านหน้าได้อีกนะคะ แต่ถ้าใคร ต้องการเข้าห้องน้ำนะคะห้อง ความเป็นมาของเขื่อนก็จะมีวิทยากรนะคะมาให้ความรู้กับทางคณะนักเรียนนะคะ ค่ะ ขอเชิญคุณพันลบพ่วงจิตนะคะเป็นวิศวกร ประจำอยู่ที่กาด4นะคะ ค่ะเดี๋ยวถ้ามีอะไรหลังจากที่ ท่านวิทยากร ให้รายละเอียดหรือว่าให้ข้อมูลแล้วแต่ยังข้องใจจุดไหนก็สามารถสอบถามได้นะคะ
ก็ เขื่อนรัชประภาก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับ น้องๆมาจากโรงเรียน โอเคครับ ครับก็ ที่นี่ก็จะเป็นอาคารโรงไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นสถานที่สำหรับผลิตกระแสไฟฟ้า จาก โดยที่เรา ใช้น้ำนะครับใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำ มาผลิตกระแสไฟฟ้า ปกติบ้านเราใช้ไฟแรงดันเท่าไหร่ครับ อ๋อไม่ทราบใช่ไหมครับ ก็ ที่เราเห็นเป็นหลอดไฟที่เราใช้งานกัน ทุกวันนี้หลอดไฟจะมีแรงดัน220 โวลต์นะครับ แล้วก็จะมีความถี่50 เฮิรตซ์นะครับ แต่ว่าที่โรงไฟฟ้านี่ผลิตนะครับ ผลิตได้แรงดันจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ย 13,800 โวลต์นะครับจะมากกว่า แรงดันที่เราใช้งานที่เราเห็นเป็นหลอดไฟที่โชว์มานะครับ
ทำให้บ้านเรือนรวมทั้งพืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหาย รัฐบาล จึงให้กรมชลประทานดำเนินการสำรวจและศึกษาเบื้องต้น จนพบว่า ควรมีการก่อสร้างเขื่อนกั้นลำน้ำคลองแสง เพื่อกักเก็บน้ำไว้ในช่วงหน้าแล้ง ป้องกันน้ำท่วมในช่วงฤดูฝน ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมการศึกษา โดยได้สนับสนุน
พูดเล่น จะให้ดู PowerPoint ให้ดู PowerPoint
เมตตาอาทรห่วงใย พระบาทสมเด็จพระภูมิพลภูวนา
ผลิตกระแสไฟฟ้าได้เครื่องละ 80 เมกะวัตต์นะครับคำว่าเมกะเมกะนี่คือหน่วยเป็นล้านนะครับ เมกะวัตต์ก็คือเป็น 80 ล้านวัตต์ รวมทั้งหมด 240 เมกะวัตต์นะครับ ในภาพที่เห็นก็จะเป็นภาพด้านท้ายน้ำนะครับเป็น เดิมตรงนี้ก็จะเป็นคลองแสงนะครับคลองแสงซึ่งเราสร้างเขื่อนกั้นไว้นะครับเขื่อนกั้นไว้แล้วเราก็มาสร้างอาคารโรงไฟฟ้านะครับ เพื่อที่จะ เป็น ที่สำหรับ ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ก็จะมีวาล์วน้ำใหญ่ๆที่อธิบายให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ยมีวาล์วน้ำเราก็จะเปิดวาล์วน้ำนี้ให้น้ำไหลเข้ามาหมุนกังหันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกังหันซึ่งมีแกนต่อกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามันก็จะหมุนพอกังหันหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ส่วนที่เป็นโรเตอร์เนี่ยก็จะหมุนด้วยนะครับก็สามารถผลิตกระแสไฟฟ้ามาแล้วก็จะส่งไปที่หม้อแปลงนะครับหม้อแปลงก็จะส่งไปที่ ก็เรียกว่าลานจ่ายไฟฟ้านะครับก็ส่งออก อันนี้ก็จะเป็นหลักการ ให้เห็นภาพว่า เราเอาน้ำมาผลิตกระแสไฟฟ้าได้อย่างไรนะครับ เป็นไงครับเห็นไหมครับ ครับ โอเค ใครอยากถามยกมือเลยครับ มีไหมครับมีน้องๆคนไหนอยากถามอะไรเพิ่มเติม ครับ ครับ คนที่สร้างเขื่อนชื่ออะไร อ๋อ พี่ก็มาไม่ทันซะด้วย คือ มันเป็นโครงการนะครับมันเป็นโครงการตั้งแต่ปี 2525 โอเค <laughs> ตั้งแต่ 9 กุมภาพันธ์ 2525 เนี่ยก็ เป็นวันที่อนุมัติ ถามคนที่สร้างเขื่อนชื่ออะไรคงตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาสร้างกันหลายคนนะครับ อ๋อค่าที่พักกี่พันใช่ไหมครับ เอาน้องประชาสัมพันธ์เดี๋ยวพี่ถามพี่ประชาสัมพันธ์ มันมีหลาย เขาเรียกว่าหลาย หลายระดับที่นึกไม่ออก คือมันมีที่เป็นห้องประมาณพันกว่าบาท หรือไงเนี่ยที่จำไม่ได้ ประมาณพันกว่าบาทแล้วก็เป็น ห้องที่เป็นเรือนแถวก็ประมาณ800 900อะไรเนี่ย แล้วก็มี2,000ครับ
ลุกขึ้นเลยนะคะใครจะถามลุกขึ้นเลยค่ะ
ลุกขึ้นก็ได้ลุกขึ้นจะได้รู้ว่าใครถามอะไร ครับ วันหนึ่งใช่ไหมครับต่อวันใช่ไหมครับคือ โดยปกติแล้วเนี่ย เราจะมีอย่างที่เมื่อกี้ให้ดูแผนเป็นรายเดือนใช่ไหมครับเดือนหนึ่งเนี่ยก็แต่ละเดือนมันจะไม่เท่ากัน เดือนหนึ่งบางทีบางเดือนก็ประมาณ30 30 40 50อันนั้นเป็นรายเดือนนะ ตอนนี้พอมาแผนรายวันเนี่ย แผนรายวันก็ขึ้นอยู่กับทางศูนย์ควบคุมของเราไม่ได้เดินเครื่องทุกวันนะครับแล้วก็ไม่ได้เดินเครื่องทั้ง24ชั่วโมง เราจะเดินเครื่องเมื่อ ความต้องการไฟฟ้าเนี่ย เขาเรียกว่าช่วงพีคคำว่าพีคก็คือมีความต้องการ ใช้ไฟตรงนั้นมากนะครับ เนื่องจากว่าโรงไฟฟ้าเราเป็นโรงไฟฟ้าแบบเขาเรียกว่า โรงไฟฟ้าที่สามารถ เดินเครื่องเพื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าระบบเนี่ยได้รวดเร็วนะครับ อย่างที่บอกอ่ะคือเราน้ำเข้ามาพอเปิดน้ำให้หมุนกังหันได้เนี่ยสามารถ ขนานเครื่องคำว่าขนานเครื่องคือ มีไฟจ่ายให้กับ จ่ายเข้าไปในระบบเนี่ย ประมาณไม่เกิน5นาที5นาทีเพราะฉะนั้นแล้วโรงไฟฟ้าเราเนี่ยสามารถสตาร์ทเขาเรียก start stop อ่ะเดินเครื่องและหยุดเครื่องได้รวดเร็วเขาก็จะใช้เป็นโรงไฟฟ้าที่ ช่วยเสริมระบบในช่วงที่มีความต้องการสูงๆตะกี้น้องถามว่า วันหนึ่งผลิตเท่าไหร่ก็อันนี้แต่ละวันมันจะไม่เท่ากันนะครับก็วันหนึ่งอาจจะประมาณสัก2 ล้านหน่วยอะไรเนี่ย2 ล้านหน่วย3 ล้านหน่วย4 ล้านหน่วย ขึ้นอยู่กับแผนแต่ละวันนะครับ
ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ฉะนั้นคุณครูคิดว่านักเรียนจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะต้อง มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเขื่อน นะคะ และการเรียนรู้ที่ดีที่สุดก็คือการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้จริงนะคะ ฉะนั้นการมาในวันนี้คุณครูคิดว่านักเรียนทุกคนได้รับประโยชน์นะคะ ได้รับความรู้และประโยชน์อย่างคุ้มค่าที่สุดนะคะโอกาสนี้ ก็ขอเชิญนะคะ ตัวแทนของคณะครูและนักเรียนโรงเรียนอนุบาลสุราษฎร์ธานี คุณครูเอกอนงค์ทรัพย์ยืนนานค่ะเป็นตัวแทน มอบกระเช้าผลไม้นะคะเพื่อเป็นการขอบคุณค่ะ นะคะน้องแจงค่ะ เป็นตัวแทนนักเรียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงณัฐมนต์ เก้าสมบูรณ์ ตัวแทนประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนอนุบาลสุราษฎร์ธานี วันนี้พวกเราได้มาทัศนศึกษาที่เขื่อนรัชประภา และได้รับความรู้ต่างๆจากวิทยากรอย่างมากมาย เพื่อนำความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ในโอกาสนี้ ตัวแทนโรงเรียนอนุบาลสุราษฎร์ธานี ขอให้พวกเราทุกคนขอบคุณแก่ท่านวิทยากรทุกคนค่ะ
ขอเชิญเด็กหญิงพัชรกันสิริวัฒนกุลค่ะ ค่ะน้องปอ ค่ะ
Good morning. Good morning, everyone. We have had a good time learning about Ratchaprapha Dam. It has been interesting to learn about its history and learn how electricity is made. We would like to thank all the staff here for showing us around and explaining how the dams work. Thank you very much.
ครับ ทางเขื่อนรัชประภานะครับก็ ยินดีนะครับยินดีมีความยินดีเป็นอย่างมากนะครับที่ทางด้านโรงเรียนอนุบาลสุราษฎร์ธานีให้เกียรติ มาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็ ทางเราก็ในโอกาสหน้านะครับก็ ขอเชิญนะครับ ปกติแล้วเราจะมีโครงการ ที่จะไปให้ความรู้กับนักเรียนนะครับโดยที่ว่าเราออกไปสู่ โรงเรียนรอบข้างนะครับ ก็จะมีโรงเรียนรัชประภาวิทยาคมโรงเรียนมาตาขุนวิทยา แล้วก็จะขยาย โครงการไปสู่โรงเรียนทางด้านอำเภอพนมและอำเภอคีรีรัตน์ต่อไปนะครับก็อันนั้นจะเป็นโครงการ โครงการเขาเรียกว่าเป็นไปให้ความรู้กับน้องๆนะครับ แต่ว่าจะไม่ใช่ระดับประถมจะเป็นระดับมัธยมนะครับ ก็จะเป็นการนำความรู้จากเขื่อนนะครับเข้าสู่ชุมชนนะครับแต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ที่น้องๆจากในเมือง ถือว่ามาเยี่ยมพวกเรานะครับชาวเขื่อน ก็ยินดีครับ ก็ขอ ให้เดินทาง วันนี้กลับหรือยังยังไม่กลับ ยังอยู่กี่วันครับ เอาอยู่วันเดียว นะครับ ก็เดี๋ยวก็ไปถ่ายรูปที่ป้ายเขื่อนสวยๆนะครับ แล้วก็ ไม่รู้ครูพาลงเรือไหมคงไม่ลงมั้ง เอาลงเรือด้วย <laughs> เอาลงเรือด้วยโอ้ ก็ขอให้พวกเรา ตั้งใจเรียนนะครับ ตั้งใจเรียนแล้วก็นำความรู้ที่ได้รับวันนี้ไป เรียกว่าบอกต่อนะครับ ว่าเขื่อนเรา ดีอย่างไรมีประโยชน์อย่างไรนะครับ ก็ ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ เดินทางปลอดภัย นะครับโอเคครับ